จูเนียร์-รณกร ขึ้นแท่นผู้จัด ผู้กำกับป้ายแดง ส่งมินิซีรีส์ยูริ Secret Lover ซีรีส์หญิงรักหญิง ลงฉาย TikTok บ่มเพาะประสบการณ์มาพักใหญ่ นักแสดงและศิลปินหนุ่มมากความสามารถจูเนียร์-รณกร สุนทรนนท์ก็ได้ฤกษ์เพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวเอง ด้วยการขึ้นแท่นเป็นผู้จัดซีรีส์ยูริ ร่วมกับคุณนิภาพรแต่งทรัพย์ ผลิตซีรีส์หญิงรักหญิงเรื่องแรกในนามบริษัท JN Entertainment เรื่อง Secret Lover ความยาว 10 ตอน ตอนละ 3 นาที ลงฉายในแอปพลิเคชัน TikTok และยังนั่งเก้าอี้ผู้กำกับการแสดงอีกด้วย จูเนียร์ถือฤกษ์ดีนำทีมนักแสดงสาวสวยทั้ง 6 คนได้แก่ มินตัน โนเกีย-สุธาสินี ศิริรักษ์ ฟรานเชสก้า รุสโซ บิว นันทภัค ไกรหา เฟิร์น-ณัฐนรี บุตรธุระ เอนจอยหมวยลี่ นุชนาถ นาคะธีรานนท์ และทีมงานจัดพิธีบวงสรวงเปิดกล้องซีรีส์ยูริ Secret Lover ณ เทวาลัยบางใหญ่
สวัสดีครับก็ จูเนียร์นะครับผมก็ได้จัดตั้งบริษัท JN Entertainment ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างผลงานเรื่อง Secret Lover นะครับผมซึ่งเป็นซีรีส์แนวยูรินะครับก็คือ Girl Love นะครับก็ได้ เพื่อนๆทุกคนที่รู้จักกันนะครับเป็น เรียกได้ว่าเป็นเน็ตไอดอลมีผู้ติดตามใน TikTok แล้วก็ใน IG เป็นหลักแสนอยู่แล้วนะฮะก็เลยเราคิดโปรเจกต์กันขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมานะครับผมก็ เรียกได้ว่า เป็นเรื่องแรกดีกว่ามั้งที่ยังเรียกว่าที่ไทยยังไม่มีนะครับก็อยากให้คอยติดตามว่าจะเป็นไงนะครับผม แนะนำตัวก่อนดีกว่า ในเรื่องรับบทเป็นกวินนะครับผมแต่ว่ายังไม่บอกรายละเอียดนะเพราะว่าให้ไปรอติดตามในเนื้อเรื่องนะฮะ ก็ซีรีส์หญิงรักหญิงจริง ๆ แล้วคือตอนเนี้ยโลกเรามันเปิดแล้วมันไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นชายรักชายหรือหญิงรักหญิงคือเรื่องเนี้ยอยากจะบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ว่าไม่ใช่แค่ว่าความรักอย่างเดียว มันมี หลากหลายรูปแบบอยู่ในนั้นก็คือเราจะทำให้มันครบทุกรสเลย แต่ว่าเรายังพูดไม่ได้อยากให้รอติดตามในซีรีส์มากกว่าครับ จริง ๆ แล้วเรื่องนี้เด่นทุกคนเด่นทุกคนเลย ไม่ใช่ว่าเนี่ยมาเอ้ยผู้ชายเอ้ยเด่นคนเดียวไม่ใช่เลยเรื่องนี้เด่นทุกคนแล้วก็ให้ดูแต่ละคน ไม่ใช่แค่ character นะ ทุกคนหน้าเด่นมากมี character ชัดเจนมาก มีทุกแนวเลยครับมี comedy มีดราม่ามี ซีนรักโรแมนติกมีทุกแนว แล้วก็มีว่าวิวนิดนึงนะฮะแต่ว่าไม่เกินไปครับผม
เป็นเรื่องแรกด้วยเนาะ
ก็คือเป็นเรื่องแรกนะฮะที่ต้องที่โล่งจารึกก็คือเนี่ยคาดหวังกับเรื่องนี้มากนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือ แล้วก็ทุกคน เรียกได้ว่าการทำงานเนี่ยมันไม่ยากเลย เพราะว่าทุกคน
รู้จักกันอยู่แล้ว
รู้จักกันอยู่แล้วนะครับผม ยังไงก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่อง Secret Lover ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะฮะสถานที่ถ่ายทำนี่คือตกลงก็คือถ่ายที่นี่แหละฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการส่งออกไป แต่ว่าเอาให้ถ่ายทำให้เสร็จก่อนเรียบร้อยก่อนครับผมจริงๆแล้วมีproduction นะครับเขาคิดบทมาให้ แต่ว่าเนี่ยก็จะคอยควบคุม เพราะว่าเราเหมือนกับเป็นผู้จัดด้วย แล้วก็คอยควบคุมว่าตรงนี้เพิ่มเติมดีไหมแล้วก็ถามนักแสดงทุกคนฮะว่าตรงนี้มากไปน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เรียกได้ว่าทุกคน มีส่วนร่วมในเรื่องนี้ครับผม
จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เป็นซีรีส์ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ก็เล่นภาพยนตร์มาบ้างแล้วใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นรู้สึกเต้นแล้วก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคน เพราะว่า ต้องพูดว่าเราเป็นมาจากนางงามอ่ะแต่ทุกคนก็คือเป็นเน็ตไอดอลหมดเลย ก็คือมาร่วมงานกันครั้งนี้ก็คือแบบ ดีใจแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะคะ คือเป็นแนวยูริเรื่องแรกที่มินตันได้ลองเล่นนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าปกติคือจะเล่นแต่ซีรีส์วายมา ก็แบบรอบตัวก็จะมีแต่ผู้ชายแต่ว่ารอบนี้เป็นยูริก็มีแต่ผู้หญิงนะคะ ซึ่งหนูก็ตื่นเต้นมากค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
On air ทาง TikTok นะครับเรื่องนี้จะถ่ายภายในเดือนนี้ให้เสร็จไวที่สุด เพราะว่าเรากะจะทำซีซั่นต่อเลย แล้วก็ on air ใน TikTok เดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีในโซเชียลนะครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตาม แต่ว่าจะรีบเร่งถ่ายทำให้เร็วที่สุดนะฮะ ก็อยากจะฝากนะครับเพราะว่าจูเนียร์เนี่ยคาดหวัง แล้วก็ทุกไม่ใช่แค่จูเนียร์ทุกคนคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็ตั้งใจที่จะถ่ายทำให้ออกมาดีที่สุด แล้วก็อยากให้คอยติดตามนะครับเพราะว่า เราตั้งใจแล้วก็เหนื่อยกันมามาก เรามีการเวิร์กช็อปกันก่อน เรามีการติวเข้มตัวต่อตัวกันก่อน ก็คืออยากให้ทุกคนคอยติดตาม แล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจ ซีรีส์วายเนี่ยมีเยอะแล้ว อยากให้มาลองดูซีรีส์แนวยูริก็คือ Girl Love อยากให้มาดูว่ามันเป็นยังไงรูปแบบเป็นยังไง แล้วก็ความตื่นเต้นมันจะมากน้อยแค่ไหน แต่บอกได้เลยว่าสนุกเร้าใจเข้มข้นแน่นอนครับผม